สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวว่าโจเซฟบอร์เรลหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปแถลงกับผู้สื่อข่าวหลังการประชุมร่วมกับหัวหน้าหน่วยข่าวช่วยเหลือผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์แห่งสหประชาชาติที่เบลเยียมนะครับโดยโจเซฟบอร์เรลได้กล่าวถึงนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลอย่างรุนแรงว่าเขาไม่ฟังคำร้องขอเกี่ยวกับการกระทำเพื่อปกป้องพลเรือนให้มากกว่านี้ทุกคนไปที่หน้าสภาแล้วขอร้องว่าได้โปรดอย่าทำอย่างนั้นช่วยปกป้องพลเรือนอย่าฆ่าคนมากมายที่ทำอยู่เยอะเกินไปหรือเปล่ามาตรฐานคืออะไรเนทันยาฮูนั้นไม่ฟังใครเลย โจเซฟบอร์เรลบอกว่าเนทันยาฮูเรียกร้องให้อพยพพลเรือนชาวปาเลสไตน์ออกจากพื้นที่ราฟาของฉนวนกาซาซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายของฉนวนกาซาที่ผู้คนได้เข้าไปหลบภัยแล้วจะทำสิ่งนี้ได้อย่างไรพวกเขาจะอพยพไปที่ไหนไปดวงจันทร์พวกเขาจะอพยพคนเหล่านี้ไปที่ไหนดังนั้นหากประชาชนระหว่างประเทศเชื่อว่านี่คือการฆ่าคนมากเกินไปบางทีพวกเขาอาจต้องคิดเกี่ยวกับบทบัญญัติอาวุธกันใหม่กี่ครั้งแล้วที่ได้ยินผู้นำและรัฐมนตรีต่างประเทศพูดว่ามีคนถูกสังหารมากเกินไป ประธานาธิบดีโจไบเดนเองก็พูดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่านี่ออกจะเกินไปหน่อยถ้าเชื่อว่ามีผู้คนเสียชีวิตมากเกินไปบางทีประชาคมระหว่างประเทศควรจัดหาอาวุธให้น้อยลงเพื่อป้องกันไม่ให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันทางด้านนางราวิน่าซัมดาซานีโฆษกสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่าการโจมตีทางทหารที่อาจเกิดขึ้นอย่างเต็มรูปแบบในราฟาซึ่งชาวปาเลสไตน์ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนคนอาศัยแออัดแน่นกันอยู่ในบริเวณดังกล่าวโดยไม่มีที่ไหนให้หลบหนีได้อีกต่อไปนั้นเป็นสิ่งที่น่าหวาดกลัวพลเรือนจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงแล้วก็เด็กมีแนวโน้มจะเสียชีวิตเราได้เตือนแล้วว่าการกระทำที่ละเมิดกฎหมายแห่งสงครามมีโอกาสที่จะปฏิบัติการดังกล่าวในราฟาและเสี่ยงต่อการเป็นเหตุอาชญากรรมโลกจะต้องไม่ยอมในสิ่งที่เกิดขึ้นผู้มีอิทธิพลต้องยับยั้งให้มากกว่านี้และต้องมีการหยุดยิงทันทีตัวประกันที่เหลือทั้งหมดจะต้องได้รับการปลดปล่อยและจะต้องมีการรื้อฟื้นการแก้ปัญหาร่วมกันเพื่อบรรลุวิธีแก้ปัญหาทางการเมืองอีกด้วยความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าตอนนี้หลายชาตินั้นเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับฉนวนกาซาโดยเฉพาะพื้นที่ราฟาเป็นพื้นที่ที่มีคนอพยพไปอยู่เนี่ยครับกว่าหนึ่งล้านห้าแสนคนแต่ดูเหมือนว่าอิสราเอลนั้นไม่สนใจล่าสุดนั้นเดินหน้าโจมตีทางอากาศจนทำให้มีผู้คนเสียชีวิตนับร้อยรายบาดเจ็บเป็นจำนวนมากและพวกเขาเล็งว่าจะปฏิบัติการทางทหารในภาคพื้นดินด้วยซึ่งตรงนั้นจะเกิดความเสี่ยงทำให้ประชาชนคนในฉนวนกาซานั้นเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นปัจจุบันนั้นเวลาล่วงเลยมาสี่เดือนมีคนในฉนวนกาซาเสียชีวิตไปแล้วกว่า สองหมื่นแปดพัน คนซึ่งตรงนี้เองเนี่ยครับก็กลายเป็นประเด็นร้อนเลยทีเดียวก็ต้องรอดูนะครับว่าเนทันยาฮูนั้นยังจะแข็งกร้าวในการเปิดปฏิบัติการทางทหารเต็มรูปแบบใส่ฉนวนกาซาโดยเฉพาะพื้นที่ราฟาอีกระลอกหรือไม่ครับ